สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับสวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ มาพี่น้อง ยังลงเหลืองานอยู่นะครับงานผานสามให้พี่น้องได้ดูครับกับหน้างานผานสามนะครับ ไถเพื่อไว้ปลูกอ้อยนะครับ ก็แห้งหมดแล้วนะครับแข็งหมดแล้วครับ สูบน้ำใส่เพื่อไว้ปลูกอ้อยนะพี่น้อง ไถผานสามเสร็จแล้วก็สูบน้ำใส่ครับ เพื่อไว้ปลูกอ้อยครับ พี่น้องจะงงว่าทำไม ดินแห้งๆแข็งๆทำไมถึงปลูกครับจะสูบน้ำใส่อยู่นะครับ ก็อ้อยบ้านผมก็ปลูกได้ทั้งปีนะครับทั้งปีครับใช้คำว่าทั้งปีครับ เพราะว่าสูบน้ำใส่แล้วก็ปลูกครับ ก็จะชอบกันทำกันแบบนั้นครับ เสี่ยมืดก็เลยมีงานทำทั้งปีนะครับ ก็เลยมีคลิปพันสามให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆครับ พันสามพันเจ็ดนี่แหละครับ มีมาเรื่อยๆครับ พอได้ชมครับ ก็วันนี้ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าไร่นี่แหละพี่น้องสี่ห้าไร่นี่แหละครับ ก็ยาวจนไปถึงนู่นแหละครับแต่ว่าต้นไม้ก็เยอะนะพี่น้องไถยากครับ ต้นไม้ก็เยอะครับ ก็ หกหกสี่ศูนย์ก็เป็นรถที่ใช้งานดีครับการันตีจากผมครับ ติดตามมาก็สามปีจะเข้าปีที่สี่แล้วนะสามปีครับ ถ้าตกมาหน้าฝนก็ตกปีที่สี่ครับ ก็ใช้งานดีครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรุ่นนี้ ท่านไหนกำลังมองหาผมก็แนะนำนะครับ ถ้าเป็นตระกูลสี่สิบนี่ก็ใช้ได้นะพี่น้อง ตระกูลสี่สิบก็ หกสี่ศูนย์คันนี้ก็รุ่นนี้ก็น่าเล่นนะพี่น้องตระกูลสี่สิบครับ ตระกูลสี่สิบถ้าเป็นหกสูบนี่ก็โอ้ บ้านผมก็ไม่ไม่ฮิตกันนะพี่น้อง จะชอบสามสูบเออจะชอบสี่สูบครับขออภัยครับชอบสี่สูบครับแต่ว่าหกสูบไม่ ไม่นิยมนะครับ หกสูบบ้านผมนี่ ตามที่ผมถ่ายคลิปมาก็ ไม่มีเลยนะครับไม่เห็นเลยนะครับ ตระกูลหกสูบครับไม่มีครับบ้านผม แถวเขตนี้นะครับใช้คำว่าเขตนี้เลยไม่มีนะครับหกสูบครับ ส่วนใหญ่จะสี่สูบครับ แล้วก็เห็นพี่น้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่า ทำไมไม่ใช้ผานสำหมกครับ บ้านผมก็ไม่นิยมไม่ไม่นิยมใช้นะครับผานสำหมกครับไม่มีเลยนะครับไม่ใช้เลยนะครับผานสำหมกครับ ไม่นิยมใช้ครับผานสี่เหมือนกันครับ ผานสี่ก็ไม่มีนะครับบ้านผมครับ ไม่นิยมใช้เลยครับมีแต่พันสามครับ พันสามพันห้าพันหกพันเจ็ดมีครับแต่ว่าพันสี่ไม่มีนะครับ พันสับหมกก็ไม่มีครับบ้านผมครับ ไม่เห็นเลยนะครับรถหลายร้อยคันนี่ครับไม่มีนะครับพันสับหมกครับ ไม่มีเลยครับ ผมเห็นคอมเมนต์ว่าทำไมไม่ใช้พานสับหมก เวลาไปเจอหญ้ารกๆไม่มีครับไม่นิยมใช้ครับ ก็แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันนะพี่น้อง จะถามว่าให้ใช้ อันเดียวกันไหมก็ไม่ก็ไม่นิยมนะครับ อันนี้ก็พูดให้ฟังครับ ก็แต่ละเขตแต่ละพื้นที่ชอบไม่เหมือนกันครับ บ้านผมก็พันสามครับ ถามหาพันสี่ไม่มีครับ ถ้าเป็นตระกูลฟอร์ดนี่โอ้ผมก็ชอบทุกรุ่นแหละพี่น้อง แต่ว่าขอให้เป็นสี่สูบครับ สามสูบก็เล็กไปครับ สี่สูบพอดีครับ หกสูบก็ใหญ่เกินไปครับ สี่สูบพอดีครับ ประหยัดน้ำมันนะพี่น้อง ไถใส่กันกับรถรุ่นใหม่ๆหลายหลายค่ายแล้วนะพี่น้อง ถ้าเปรียบเทียบใส่กับรถรุ่นใหม่ๆก็ ผมว่าน่าจะเป็นจอห์นเดียนะพี่น้องจอห์นเดียมันสามสูบครับ สามสูบมันประหยัดน้ำมันครับแต่ว่ามันแรงดีครับพี่น้องจอห์นเดียครับ มันใช้รอบเครื่อง ต่ำในรอบบิดสูงครับ มันก็เลยประหยัดน้ำมันครับจอห์นเดีย รถสามสูบของจอห์นเดียนี่ก็คันใหญ่นะพี่น้อง จนไปถึงเจ็ดสิบห้าแรงครับ ไอตัวสามสูบครับ ก็ประหยัด เท่าๆกันกับจอห์นเดียเลยพี่น้อง วันนี้ก็ตามเก็บภาพ หกหกสี่ศูนย์นะครับส่วนใหญ่ผมก็จะถ่ายแต่คันนี้นะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับในคลิปผมนี่ก็จะมีแต่ฟอร์ดเสียมืดนี่แหละครับการทำงานครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ลงคลิปมาเจ็ดร้อยกว่าคลิปก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปรถไถของเสียมืดครับ ก็รถรุ่นใหม่ๆก็มีครับแต่ว่าสลับ สลับเปลี่ยนกันไปครับเล็กๆน้อยๆครับ แต่ว่าหลักๆก็ รถเสียมืดแล้วครับ เป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้ผมก็ติดตามมาตลอดนะครับ เพราะว่ามันจะมีงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ให้ชมเรื่อยๆครับ สำหรับอาชีพถ่ายคลิปเหมือนผมครับ เพราะว่าหน้างานแต่ละหน้างานก็มีมาเรื่อยๆครับ แต่ว่ารถคันอื่นก็มีงานอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่เยอะเท่าคันนี้ครับ เพราะว่าผมก็เลย เรียกติดตามแต่คันนี้แหละครับ เพราะว่า งานก็เยอะครับ คนก็ชอบครับ เพราะว่าเป็นรถไถฟอร์ดครับ เป็นรุ่นที่ ใช้ดีครับ สองเพลาครับ สองเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ใช้ดีครับ คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ซื้อมาห้าสิบก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ผมว่าไปถามหาเลยครับ รถสภาพนี้ครับ ราคาห้าสิบเดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับ ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ รถสภาพแบบนี้ไปถามหาซื้อเลยครับ ผมว่าเก่ากว่านี้เขายังขายห้าสิบขึ้นนะพี่น้อง ผมเห็นในคลิปครับ แต่ว่าคันนี้ซื้อมาได้สามปีซื้อมาห้าสิบนี่ผมว่า ซื้อมาได้ดีนะพี่น้อง เพราะว่าแต่ก่อนก็ สภาพสามปีก่อนนี่ยังกิ๊กกว่านี้นะพี่น้อง ยังใหม่กว่านี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมยังว่ายังใหม่เลยครับ รถเสียมืดคันนี้ครับ ขนาดใช้งานมาสามปีแล้วนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ